แรมโบ้หารือกลุ่มจังหวัดอันดามันช่วยเหลือประชาชนได้รับความเดือดร้อน ยืนยันนายกรัฐมนตรีไม่เลือกปฏิบัติ ขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลทำความเข้าใจกับมวลชนกลุ่มต่างๆ ก่อนไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวระหว่างนายกรัฐมนตรีและคณะ รัฐมนตรีลงพื้นที่ ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่นายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6 จังหวัดชายทะเลอันดามันผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในการเตรียมความพร้อมในการสนับสนุนภารกิจของนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่และการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกระบี่พร้อมกับรับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยนายเสกสกลได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยได้มอบหมายให้ทุกภาคส่วนดูแลประชาชนด้วยการตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ในช่วงที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรตามจุดต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมกับยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เลือกปฏิบัติพร้อมที่จะดูแลคนทุกกลุ่ม ซึ่งความเดือดร้อนของประชาชนทุกคนตนเองจะนำเรื่องเสนอต่อนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนเพื่อนำไปพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป นายเสกสกลยังได้เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชน จะต้องไม่มีการสกัดกั้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามแต่ขอให้ยื่นตามจุดที่กำหนดเอาไว้อีกทั้งต้องให้บริการกับผู้ที่มาร้องเรียนให้ดีที่สุดขณะที่เรื่องร้องเรียนใดสามารถแก้ไขปัญหาได้ก่อนก็ขอให้ดำเนินการได้เลยส่วนปัญหาใดที่เป็นข้อกฎหมายก็ขอให้รวบรวมรายละเอียดเพื่อนำไปพิจารณาต่อไปยืนยันว่าทุกเรื่องจะไม่มีการเก็บเข้าตู้หรือลิ้นชักอย่างแน่นอน และหากมีมวลชนเคลื่อนไหวทางการเมืองถือว่าเป็นภารกิจของหน่วยงานด้านความมั่นคงที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายแต่ขอย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปทำความเข้าใจกับมวลชนกลุ่มต่างๆก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือต่อต้านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในระหว่างการลงพื้นที่ และการที่นายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่และประชุมคณะรัฐมนตรีในพื้นที่ภาคใต้ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการพัฒนากลุ่มจังหวัดและสร้างความเจริญดังนั้นตนเองไม่อยากให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้น นิวส์ 24 นิราทิพย์ศรีรายงาน